รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
และตอนนี้พวกเขาพร้อมกันอยู่แล้ว
ยังอยู่ใช่ไหมคะ ไม่มีใครหายไปไหนนะคะ
ไม่มีแม้แต่บางคนเราอยากจะให้หายไปเลย
ไม่ใช่ค่ะบางคนเขาอาจจะไม่อยากอยู่กับเราแล้วก็ได้
เดี๋ยวถามเขาเลย
อ่ะมาเลยค่ะ เป็นการปะทะกันระหว่าง สวยหล่อโดนใจปะทะเสียงดีมีเสน่ห์
Too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สักตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต็ม ทุกสิ่งซ้ำๆก็ดูสวย
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา 12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แยกคนยืนนิดนึงนะ เราเอาคนที่อายุมากๆรวมกันไว้ เวลาไปไหนเข้าไปพร้อมกัน
พี่ใหญ่
มาแค่ดีแล้วพี่ได้ไปยืนกับน้อง
ใครนะ
อ้าวนี่ไงแต่งตัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอนี่ใครนิว
นิว
นิว
คนเราก็เล่นตัวเองได้
ลุงบางคนอ่ะเขาดูเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอยากจะไปทำบุญอะไร
อยากไปวัดบอกตรง
นี่ไง
ไปอะไรคะ
เห็นไหมเห็นไหม
วัดกันไหม ก็ไม่มีอะไร ก็คือไปวัดกันไหม
อันนี้ท้าใครท้าตากล้องเหรอ
อะไรครับ
ไม่มีท้าเนี่ยท้าตากล้องเหรอ
ผู้หญิงล้วนๆละครับที่
ไปประจำที่เอาจริงเลยเล่นจริงเลยลูกประจำที่เลยค่ะอ่ะประจำที่เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์เล็กเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์เลือดตกยางออก
ไปถึงเมื่อไหร ปวดร้าวมันเป็นยังไงซึ้งแล้วซึ้งใจจริง เหนื่อยมากๆได้แต่ย้ำ
น้องนิวมาเลยค่ะ ตอบว่า ราศีพิจิกค่ะ
พี่เป๊กครับเลือดตกยางออกเพราะว่าจะโดนแฟน
ครับผม
กระทืบเอาส้นสูงมาเจาะหัว
พี่ลิงครับผมผ่านมาหมดแล้วครับ
คนใกล้ตัวครับ
ยังไงเอาไหนเล่าดิมีเรื่องอะไรบ้าง
เป็นแฟนกันนี่ไงพี่เป๊ก
คนละนิว
ป้าเป็นพี่เป๊กเขาเป็นคนแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยกวนๆอะไรเงี้ย
อาจจะโดนเพราะกวนนะ
ใช่ครับพี่เขาคนกวน
ไปกวนบาทาคนอื่นแล้วก็โดนกระทืบ
ออกจากบ้านไปแต่ตัวเท้าไปหาข้างหน้า
ใช่น้องมิ้นค่ะน้องมิ้นตอบว่าราศีเมษค่ะพี่แหนมค่ะ
ไม่จริงไม่จริงใช่แหนมโดนพวกพี่ก็ซวยด้วยดิ
เราก็จะโดนด้วยเพราะพวกเราเป็นราศีเดียวทำไมถึงเป็นเมษทำไมถึงเป็นเมษ
ก็วิเคราะห์ดูจากพี่แหนมนะคะก็เป็นนักร้องแล้วก็ร้องแบบบางทีร้องเพลงตอนกลางคืนแบบเป็นในผับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะโดนขวดเพี้ยงขึ้นมา
เขาเคยร้องตอนตี 5นะแต่มีคนฟังน้อยมาก
ร้อง
ร้องด้วยตอนตี 5
แล้วครับ
ผมอยู่ห้องข้างๆครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
พี่แหนมมีท่าอะไรที่มันกวนทำให้เลือดตกยางออกไหมคะดูท่าทางนี่นี่นี่เอามาพี่เป๊กมีคนมองเป็นเราด้วยเพราะฉะนั้นเราตอบว่าราศีกุม
พี่นิว
ตอบมาฉันจะตอบกลับ
ไม่ได้แก้แค้นแต่ว่าเราก็รู้สึกแล้วไง
ยังไง
มันรู้สึกมันป้องกันตัวเองไงเวลาถ้านิวโดนเลือดตกยางออกนิวก็กุมได้ไงกุมไว้มันก็ปลอดภัยไง
เรามีอะไรดีทำไมนิวเขาถึงรักเรา
ผมไม่ได้รักพี่เป๊กเลยครับผม
ไม่ใช่
นิวแฟนนิวแฟนนิวแฟนคุณมีอะไรดี
จริงๆผมมีทุกอย่างแหละคือไม่มีก็อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
อะไรครับผม
คน
เล่นตัว
มาเล่นนิดหนึ่งมาเล่นนิดหนึ่ง
เล่นแล้วขำเอง
มาเล่นนิดหนึ่งไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่ามันแค่คลิกลงตัว
แล้วเขามีอะไรดี
ดีทุกอย่างเลยคือดีตรงที่ เขาบอกแล้วว่าเขารักใครก็แล้วแต่คือเขาไม่ได้รักตัวเองเขารักคนรอบข้างมากกว่าตัวเขาเองแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็พร้อมที่จะรักเขาแล้วไหม
นี่
ที่คิดว่า เราแพ้เขาตรงจุดนี้เองเลย เราแพ้คนดีพี่ลิงแพ้คนดีไหมฮะ
แพ้
หรือพี่รักคนชั่วครับ
ครับผม แต่บางทีคนชั่วก็ควรจะรักไปบ้าง
bad boy bad boy นิดๆงี้
ถึงว่าพี่ปังมีแต่คนเข้าหาทุกวัน
คนชั่วแล้วรักคนดีอย่างเดียวไม่ได้
เอามาพี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่ตอบว่าราศีกุมค่ะ
ก็เพราะว่าตอนนี้กำลังดังไงเดี๋ยวเผื่อไปเล่นหนังเล่นละครเรื่องใหม่อาจจะมีฟันเพราะว่าต้องโชว์ซิกแพคไงอาจจะมีมีดเมิดพลาดไปหรือว่าขี่งัวขี่ควายอะไรก็หล่นลงมาอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ขี่ควายจบแล้วครับพี่ขี่ควายจบแล้วครับ
เอาเหรอครับแล้วต่อไปหนูจะขี่อะไรดีครับ
ขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
คงเป็นภาพยนตร์
รุ่นเดียวกันนะนิวใหญ่อะ
คงจะเป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนาน
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ฮะผมยังอยู่ฮะอันนี้ตอบเป็นมีเหตุผล
ครับผม
คือที่ตอบเป็นบุคคลคนนี้นะฮะเพราะว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเคาะหามยามร้าย เขาไปสนิทกับอีกคนหนึ่งเข้า มีโอกาสที่เขาจะเจ็บตัวแทนอีกคนหนึ่ง
เพราะว่าผิดตัวเนี่ย
ก็เลยตอบว่าราศีกุมค่ะ
คือนิวเนี่ยช่วงนี้เนี่ยไปแสดงภาพยนตร์กับพี่ปัง
ครับ
ผมเกรงว่าวันหนึ่งไปกับพี่ปัง
ข้อหาทำร้ายเหรอ
อาจจะต้องไปเจ็บตัวแทนพี่ปัง เพราะว่าพี่ปังเนี่ยแกเป็นคนเอาง่ายๆกวนนี่แหละ
เอาตัวรอดเก่ง
เอามาน้ำฝนค่ะน้ำฝนตอบว่า
รา
ศีกุมค่ะน้องนิวด้วยโอ้มาเร็วกันหมดเลยว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็แบบว่าดูเขายังวัยรุ่นแล้วก็ดูแบบว่าอาจจะแบบท่าทางหน้าตาน่าจะมีเรื่องง่ายๆอะไรแบบนี้
ผมวัยรุ่นสุดเลยนี่ถ้าผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นไหมเนี่ยจะได้เลือดแล้วเนี่ยจะได้เลือดแล้ว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว
เราก็เริ่มเคืองแล้ว
ใช่ไหมดูท่าทางเขาใช่ไหม
ใช่ดูท่าทางนะคะอาจจะมีแบบสาวๆมาชอบแล้วแฟนสาวๆเขาอาจจะไม่สบอารมณ์อะไรแบบเนี้ย
เอามาพี่ยิ่งยงค่ะพี่ยิ่งยงตอบว่า
ราศีใด
เลือดตกยางออก
เลือดตกยางออกนี่ต้องเป็นคนแล้วก็เป็นกบเป็นเขียดเป็นอึ่งอ่างเป็น
คางคกด้วย
คางคกด้วยมียางด้วยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คางคก
คือการเดี๋ยวโทษนะ พี่ยิ่งยงกับไอ้ลิงอ่ะไปเล่นกันข้างนอกไป
ตอบว่าราศี กรกฎค่ะ
ทำไมท่านต้องมีเลือดตกยางออกเอ้าเขาร้องเพลงเฉยๆนะเขาวิ่งด้วย วิ่ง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 ไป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 เห็นไหมเลือดตกยางออกได้ตกหลุมตกบันได ไม่ทำไมเงียบ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ยงไปพี่ยงอันนั้นเพลงพ่อ
น้องพ่อเหรอนั่นแหละเขาไปกับพ่อครับตกบันได
พี่สุเมธค่ะตอบว่าราศี ธนูค่ะพี่ยิ่งยง